สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธของยี่ห้อ Kawa นะครับ คือต้องบอกก่อนว่ามันใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีเทคนิคอยู่นิดนึงนะครับ ก็คืออันดับแรกเนี่ย เวลาเราใช้งานเนี่ย เราเปิดก่อนนะครับ สไลด์ปุ๊บ ให้เราดูตัวหูฟังนะครับ ให้ดูไฟที่หูฟังนี่นะครับ มันจะมีไฟ แอล อี ดี อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ดูก่อนนะครับว่าไฟ แอล อี ดี เนี่ยมันกระพริบแดงกับน้ำเงินสลับกันไหม ถ้าอันเนี้ยมันไม่กระพริบเนี่ยหมายความว่ามันจะไม่ปล่อยสัญญาณบลูทูธมาให้นะครับ มันจะหาบลูทูธไม่เจอนะครับ แล้วเราจะทำยังไงให้มันกระพริบสีแดงกับสีน้ำเงินสลับกันครับ ให้กดปุ่มมัลติฟังก์ชันก็คือตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มนี้นะครับ ค้างไว้ ห้า วิ อ่า เท่านี้นะครับ มันก็จะปล่อยสัญญาณบลูทูธออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ปุ่มมัลติฟังก์ชันคือปุ่มที่ใช้รับสายครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ รุ่นอื่นก็จะคล้ายๆกันหมดเลย นี่นะครับ กดค้างไว้ โอเค นี่นะครับ แดงกับน้ำเงินสลับกันแล้วเรียบร้อย พอกดดังนั้นนะครับ สัญญาณก็จะขึ้นแล้วนะครับ สำหรับใครที่ใช้มือถือ Android นะครับ ต้องบอกก่อนว่ามือถือ Android เนี่ย บางทีช่วงการสแกนอุปกรณ์น่ะ เขาจะสแกนอยู่ประมาณสัก สิบ วิหรือ สิบห้า วินะครับ แล้วเขาก็จะหยุดไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรากดให้ไฟมันกระพริบแดงกับน้ำเงินแล้วเนี่ย บางทีมันอาจจะมองไม่เห็นอุปกรณ์ก็ได้นะครับ ให้เราปิดบลูทูธนะครับ แล้วเราเปิดใหม่นะครับ เพื่อให้เขาสแกนหาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการที่จะเชื่อมต่อได้เนี่ย ไฟต้องกระพริบสีแดงกับสีน้ำเงินสลับกันเท่านั้นครับ นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย อันนี้เป็นการเชื่อมต่อแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยบอกเลยว่าสบายมาก แค่เปิดหูฟังนะครับ มันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลย นี่นะครับ เอส หนึ่ง เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้เชื่อมต่อครั้งต่อไปนะครับ เปิดบลูทูธ เปิดหูฟัง ต่อแล้วอ่ะ นี่ไงครับ ปิด เปิด ต่อแล้ว ปิด นี่นะครับ เปิด นี่นะครับ เชื่อมต่อง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่เรารู้ทริคแล้วก็วิธีการเชื่อมต่อแค่นั้นเองครับ เวลาเชื่อมต่อแบบสองเครื่องนะครับ กับโทรศัพท์มือถือสองเครื่องเนี่ย ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คือเวลาเชื่อมต่อกับมือถือเครื่องที่สองมันจะหาไม่เจอ ถ้าหาไม่เจอเมื่อไหร่เนี่ย ก็คือให้กดปุ่ม